เข้ามาทุกทีแล้วค่ะคุณสำหรับคุณพ่อ ตื่นเต้นไหม
ครับผม ตื่นเต้นครับกรกฎาคมครับผม
อืม
เป็นการคลอดลูกครับผมประมาณช่วงสิ้น เดือนเกือบสิ้นเดือนนะประมาณนี้
อืม เลิกยามอะไรพร้อมหมดแล้วใช่ไหมคะในการ
เลิกยามเรียบร้อยครับผม
อืม
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ
อืมช่วงนี้
แต่ แต่ละ
อาการคุณแม่ต้องดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้างครับคุณอารมณ์
คุณแม่ก็มีสวิงนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าผมหายใจแรงก็
อืม
มีขึ้นนิดนึงครับแต่เราก็เข้าใจอารมณ์คนท้องครับ
อืม
เรารับมือยังไงคะพี่แจ๊ค
อืม
อะไรนะฮะ
รับมือยังไง
ก็อดทนครับเป็น สามีที่ดีครับผมก็คือเราให้เกียรติคนท้องครับต้องเข้าใจผู้หญิงครับ
อืม
แต่เขาบอ
อืม
ตาม
กว่า6 เดือนแล้วแบบยังเป๊ะอยู่เลย
เรื่องอะไรฮะ
ท้องอะไรอย่างเงี้ยยังแบบไม่ได้นี่เลย
อ๋อใช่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  ใช่ครับ
ท้องยังไม่ค่อยออกมาก
เขาจะชอบถ่ายรูปครับที่เห็นรูปแบบว่าเขาไปถ่ายในอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเป็นคนชอบรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปถ่ายคาเฟ่กับเพื่อนๆเขาอะครับ
อืม
แล้วก็เอามาลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรารู้สึกอย่างนั้นไหมว่าภรรยาเราก็ยังสวยทุกวันไม่เปลี่ยน
โอ้ทุกวันเขาน่ารักครับเขาน่ารักมากๆครับเขาเป็นคนที่ดูแลลูกดีมากๆครับ
อืม อืมอย่างตัวแจ็คเองมีคุยกับลูกหรือยังไงทุกวันไหมคะต้องคุยกับลูกทุกวันก่อนนอน
อะไรนะครับ
ต้องคุยกับลูกทุกวันก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้านไหม
มีคุยเพราะว่าจะชอบคุยกับเขาในท้องแล้วก็ลูบแล้วก็ตอนนอนก็มีแบบลูบท้อง
อืม
ลูกแล้วก็เขาจะดิ้นแบบดิ้นเยอะมากเลย
อืม
ลูกจะดิ้นตอนตี 3ตี 2เนี่ยครับ
อืม อืมอีกไม่กี่เดือนแล้วของขวัญรับขวัญหลานจาก
เพื่อนๆพี่ๆมาไปยัง
เพื่อนๆคุณพ่อหลายคนคาดหวังมากคุณ
อันนั้น อันนั้นเขาก็แล้วแต่เขาเลยเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับแต่เบื้องต้นเราแค่ขอให้ลูกเนี่ยออกมาเป็นเด็ก
อืม
สำหรับผู้ใดที่มีบัตรชมภาพยนตร์อนงค์นะคะตอนนี้นะ
ดีน่ารักแข็งแรง นะครับผมแล้วก็นั่นแหละครับ
คุณคาดหวังกับใครมากที่สุดสำหรับของขวัญรับขวัญหลาน
คะ ภาพยนตร์อนงค์กำลังจะฉายแล้วนะคะรบกวนทุกคน move ขึ้นโรงหนังได้แล้วนะคะ
ไม่ซีเรียสกับใครเลยครับขอให้ทุกคนอวยพร แล้วก็ให้เต็มที่เลย
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์รบกวน move ขึ้นโรงหนังได้
อืมไม่ใช่คุณนิกกี้หรอ
อะ
เลยนะคะณเวลา
ไม่ใช่คุณนิกกี้หรอที่คุณคาดหวัง
นิกกี้เขาเตรียมมาให้หลานแล้วอันนี้รู้เลยแล้ว
อืม
แจ็คตอนนี้รู้เพศยังอะคะ
อืม
ผู้ชายครับ
อ๋อผู้ชาย
ตั้งชื่อไว้ยัง
นี่พี่ยังไม่รู้คนเดียว
ยัง
<laughs> ผู้ชาย
ตั้งชื่อไว้ว่า
รบกวนประกาศอีกครั้งนะคะสำหรับ
ฮะ
ตั้งชื่อไว้ว่าชื่อ
ผู้ที่มีบัตรชมภาพยนตร์อนงค์นะคะใครที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงค์นะคะ
ตั้งชื่อเดี๋ยวต้องรอคุณแม่เขาให้แม่ตั้งดีกว่า
หนังกำลังจะฉายแล้วนะคะ
อ๋อมีการตกลงกัน
ใช่ใช่
รบกวน move ขึ้นได้เลยนะคะ
แล้วดูวันเลิกคลอดไหมคะ
กรกฎาครับผม
อืม
เกือบสิ้นเดือนอ่ะราศีกรกฎ
เออ เออ
ประมาณนี้ครับ
เลิกวันด้วยไหมคะหรือว่า
ก็ถ้าเขาจะคลอดธรรมดาธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูว่ายังไง
อืมอืมทุกอย่างพร้อมยังคะห้องเฮิ่งใดๆตอนนี้
เตรียมหมดเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เตรียมหมดเรียบร้อย
ความพร้อมของคุณพ่อล่ะคะตอนนี้
ก็คุณพ่อก็ผมก็จะพยายาม ในที่นี้คือ ฝึกในเรื่องการเลี้ยงลูกแล้วก็มีไปแบบว่า
อืม
ทำงานเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มเข้าคอร์สแล้วใช่ไหมแจ็คเริ่มเข้าคอร์สแบบไปเลี้ยงไปละอาบน้ำ
มี บ้าง มีครับพี่เช็ดแบบก้นอะไรเงี้ยมีบ้าง
อืมเรียนกันทั้งคู่เลยเหรอหรือว่า
อย่างนี้ตอน
คุณแจ็คเรียนคนเดียว
ก็ค่อยๆดูครับค่อยๆ
สำหรับภาพยนตร์อนงค์นะคะ
อืม
อันนี้ตั้งใจที่จะเลี้ยงกันเองหรือว่ามีพี่เลี้ยงหรือมีใครช่วยเลี้ยงหรือเปล่า
ใครที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงค์อยู่นะคะรบกวนนะคะคนที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงค์ขึ้นได้เลยนะคะ
ช่วยกันเลี้ยงครับช่วยกันเลี้ยง
ตอนนี้ภาพยนตร์กำลังจะฉายแล้ว
อืม แจ็คกังวลเรื่องของการแบบว่าถ้าแบบลูกคลอดมาแล้วเรื่องของการรับงานต่างๆแจ็คกังวลไหมคะ
ไม่กังวลเลยครับก็ทำให้เต็มที่ครับผมทุกอย่างคืองานมีเราก็ทำครับแล้วเราก็
อืม อืม
วางแผนอนาคตไว้แบบธุรกิจอะไรเรามีเยอะเลยครับ
อืม
ไม่แล้วอย่างช่วงแรกๆเราต้องแบบว่าเคลียร์คิวไว้ไปดูแลภรรยากับลูกก่อน
เพราะเรา เหมือนมันจะมีงานไปต่างประเทศก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเพราะว่าเราอาจจะคุยกับภรรยาว่าจะทำงานทุกวันแต่วันที่คลอดลูกเนี่ยจะอยู่กับภรรยาครับเพราะว่าเขาจะมีคำภาษาอังกฤษที่แบบว่าเวลาหลังคลอดปุ๊บจะมี
อืม
เบบี้บู
เกี่ยวกับ baby blue อะไร
แบบอารมณ์เหวี่ยง
อืม
เราต้องให้กำลังใจเขามากๆครับ
เออ
ตั้งใจหยุดงานอยู่กับเขา
อันนี้แจ็ค ตั้งใจไว้อยากจะเลี้ยงเองไหมลูกคนนี้หรือว่าไง
จริงๆแล้วแม่อยากเลี้ยงเองมากกว่าครับ
อ๋อแม่หมายความว่าคุณย่าเหรอ
ไม่ตัวแม่ <laughs>
ใบหม่อน
อ๋อแม่เขา
ใบหม่อนอ่ะ
แม่
เออ
เพราะว่าแม่แบบกลัวผมแบบ
อืม
แสดงว่าใบหม่อนก็จะไม่รับงานเลยสิแจ็คหลังคลอดยาว
<laughs> ยังเลี้ยงไม่เป็น ก็ช่วงแรกๆยังครับเพราะว่าตอนนี้คือน้องก็เต็มที่โฟกัสกับการเป็นหน้าที่คุณแม่ครับพี่
เออ
อืมได้คุยกันไหมว่าต้องเบรกรับงานกี่เดือนอะไรยังไงหลังจากที่น้องคลอด
ก็ต้องไปคุยกับเขาอีกทีแต่ผมยังทำงานเรื่อยๆเลยครับ
อืม
อืม
ต้องทำงานมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องมีเวลาเพื่อที่จะช่วยดูช่วยเลี้ยง
จริงๆเป็นคนทำงานเยอะอยู่แล้วครับเป็นคนทำงานเยอะอยู่แล้วแล้วก็พอมีครอบครัวเราจะมีวิธีการแบบว่ารับงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมช่วงนี้หา
อย่างค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเรามีกักเอาไว้ว่าเพื่อลูกเลยไหมคะแจ็ค
เออเตรียมไว้หรือยังคะ
มีครับมีเตรียมอะไร
แยกบัญชีไว้ให้เลยเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไปถึงโรงเรียนเลยหรือยังตอน
จริงๆแล้วก็คือมีเอาทีละอย่างก็ได้ครับโรงเรียนเดี๋ยวรอดูว่ายังไง
เออ เออ
เพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เอาค่าแพมเพิร์สค่านมอะไรก่อนเนาะ
ใช่มีครับมีแล้วก็เรามีความเตรียมความพร้อมแล้วเรารู้สึก happy มากๆที่เราจะมีครอบครัวแล้วเราก็ เราให้เกียรติภรรยาคนนี้มากๆที่เขาแบบว่าตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคครับผมพี่แจ็ค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you พี่ thank you ครับ
insert ก่อนเถอะ insert ก่อน
พี่แจ็ค insert ก่อน แจ็คมันร้อนแน่เลยอะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมันร้อน
อ่ะแจ็คแจ็ค แจ็คกล้องนี้นะหนึ่งสองโอเค
แจ็คขอทางด้านนี้ด้วยนะแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค